สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการค้นหาเรื่อง ผมพยายามหาเรื่องราวร้อนๆซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานเนี่ย ทำเอาแฟนๆของ Top News ที วี ปั่นป่วนกันเป็นการใหญ่ครับ เมื่อคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลเนี่ยได้โผล่มาทาง ช่อง Top News ที วี ซึ่งเรื่องนี้มันก็จบลงด้วยดีแล้วครับ โปรย้ายค่ายณวัฒน์โผล่โฆษณาช่อง Top News ทำคนดูเสียงแตกเหตุหนุนม็อบสามนิ้ว Top News ทีวีดาวเทียมช่องใหม่ของสนธิญาณ เจอคนดูเสียงแตก หลังให้ณวัฒน์ออนแอร์ขายเซรั่มโยงจุดยืนการเมืองที่ต่างกัน ด้านสันติสุขหนึ่งในพิธีกรระบุ ผู้บริหารรับทราบความรู้สึกแล้วพร้อมแก้ไขเปลี่ยนแปลง วันที่แปดกุมภาพันธ์เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที รายงานข่าวแจ้งว่า รายการข่าวมีคมสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Top News ดำเนินรายการโดยนายสันติสุขมโรงศรีและนางสาวตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ ก่อนเคารพธงชาติได้ให้นายณวัฒน์ผู้อำนวยการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในฐานะเจ้าของผลิตภัณฑ์เซรั่มนางงาม แนะนำผลิตสินค้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวประมาณ สิบ นาที ท่ามกลางคอมเมนต์จากผู้ชมผ่าน Facebook Top News วิจารณ์ทั้งนายณวัฒน์ และจุดยืนของช่อง Top News อย่างกว้างขวางและเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลก็ได้โพสต์ใน Facebook ว่า เรียนแฟนๆของช่อง Top News วันนี้ผมได้มีโอกาสไปทำการตลาดทางช่องนี้ ด้วยจุดประสงค์เพียงแค่อยากสนับสนุนพี่ๆเพื่อนๆ ที่ผลิตรายการออกมาให้ทุกท่านได้ชม และเพื่อจำหน่ายสินค้า เพื่อให้เศรษฐกิจของพวกเราทุกคนไปต่อได้ในยามนี้ แต่ทราบว่าแฟนรายการของช่อง มีประเด็นไม่สบายใจ ผมต้องขออภัยแฟนรายการของช่องมาณที่นี้ด้วยครับ อย่าไปตำหนิสถานีหรือผู้ดำเนินรายการเลยครับ เพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนตามหลักการของคนทำงาน และเป็นหลักการปกติของคนทำธุรกิจ ก็เลยซื้อสปอนเซอร์ไป เดือนนี้ ผมจองเอาไว้สิบสองครั้ง และยังเหลืออีกสิบเอ็ดครั้ง ผมคงไม่มีโอกาสได้ไปอีกแล้วครับ เพื่อความสบายใจของแฟนคลับช่อง ที่ผมตัดสินใจซื้อช่วงโฆษณานี้ก็คิดเพียงว่าอย่างไรเราก็เป็นคนไทยด้วยกัน อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งเป็นอย่างสูง ทั้งหมดนี้เป็นโพสต์ของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล ซึ่งชัดเจนแล้วนะครับว่าต่อไปคุณณวัฒน์คงจะไม่มาทำโฆษณาที่ช่อง Top News อีกต่อไป ขอให้แฟนๆที่ติดตามชมช่อง Top News สบายใจได้ว่าต่อไปเราจะไม่ได้เห็นหน้าคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลอีกแล้ว คนหาเรื่อง พยายามหาเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันครับ สวัสดีครับ